สองศูนย์สอง ก็จะมีเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆ นี่เครื่องนี้ แล้วก็เครื่องนี้ครับ หกเปอร์เซ็นต์ กับ สี่เปอร์เซ็นต์ ผมแลกเหรียญก่อน สองศูนย์สอง รู้สึกว่าลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมเลย ผมมีอะไรพอไหมเนี่ย อ๋อผมมีเก้า เหลือเลย รอดไป โอเค ให้เงินผมเข้าแล้ว สองศูนย์สอง ผมก็จะมา เอ้า อันนี้ไปไหนแล้ววะ นี่ผมก็จะมาจัดเครื่องนี้ครับเพื่อนๆ จัดก่อนเราหายอีก ผมคิดว่าแบบได้ของเลยเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ของที่แบบเป็น ไอ โอ ที ครับเพื่อนๆ มันมีกิจกรรม ผมว่าเครื่องนี้มันดีนะครับ เพราะว่ามัน สี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับ อืม แล้วก็บวก บวกอีกอันนึง เป็นเงินแค่สอง สองร้อย ใช้เงินแค่ทั้งหมด สองร้อย ดอลลาร์ แล้วก็เงินไทยก็ประมาณ หกพัน ใช่ไหมครับ หกพัน บวก แล้วก็เอาซื้อเครื่องนี้อีก มันมีในตลาดด้วยนะเพื่อนๆ เครื่องนี้ เอา โอเค ยังอยู่ เพิ่มมาบาทเดียวไม่เป็นไร แต่ว่าผมจะบอกว่ามันมีตรงนี้เหมือนกันครับ แต่ตรงนี้เขาจะขายแพงหน่อย ผมไปซื้ออันที่มันถูกกว่า เงิน หกพัน บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ใครจะไม่เอา ใช่ไหม ก็เป็น ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผมตั้งไว้ข้างหน้าดีกว่า ได้ของเพียบเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ได้ของจากการที่เราสเปน ไอ แอล ที เมื่อกี้ครับ ชั้นว่าง อ๋อต้องจัดกันใหม่ ผมอยากลองใส่ดูว่าพลังจะเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีพลัง สี่สิบเอ็ด ล้านใช่ไหมครับ ผมจะลองใส่ดู นี่ครับ เครื่องนี้พลังมัน ห้า ล้านนะครับ ผมลองรีเฟรชดู พลัง ห้า ล้าน อันนี้พลังยังไม่ขึ้นครับเพื่อนๆ ต้องรอแป๊บนึง เพื่อนๆครับ ตอนนี้พลังผมขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ แล้วก็ ตอนนี้ผมเหลือ อีกนิดเดียวผมก็จะได้นกครับ ก็ ผม เล่นเล่นไม่ไหวแล้วอ่ะเพื่อนๆเกมพ่อผมผมเล่นจนเต็มหมดแล้วแหละผมชอบเล่นเกมนี้มันง่าย ขอเล่นอีกทีเล่นได้ไหม ตอนนี้มันเริ่มยากแล้ว แบบถ้าเกิดว่า เราใช้เหรียญ อาร์ แอล ที อะครับแต้มของเราเวลาเราเล่นเกมชนะ อย่างถ้าเกิดใช้ สิบ อาร์ โอ ที เงี้ยมันก็จะคูณสิบอะครับ เหมือนถ้าเกิดปกติเราไม่ได้ใช้ อาร์ แอล ที แล้วเรามาเล่นเกมอะ ก็ถ้าเกิดดาวขึ้นหนึ่งดวงก็จะได้แค่ห้าร้อยคะแนนครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า <laughs> ได้ละถ้าเกิดว่าเราอะ ใช้ อาร์ แอล ที ในการใช้จ่ายในเงื่อนไขของมันในกิจกรรมตรงนี้ครับผมชี้ให้ดู เนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ มันก็คูณสิบก็ทุกครั้งที่ผมเล่น เกมชนะดาวขึ้นแล้วผมก็จะได้เอ่อ ห้าพัน แต้มครับ เนี่ยครับเพื่อนๆผมก็แบบเล่นเกมอะไรที่มันง่ายๆนี่ก็ได้ แต่ว่าผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูให้มัน แต้มมันเด้งขึ้นมาโชว์เพื่อนๆ จำไม่ได้ เพื่อนๆมีค่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเครื่องสองอันที่ผมเพิ่งซื้อเมื่อกี้เพราะว่าผมว่า ราคา สองร้อย สอง อาร์ แอล ที แต่ว่าได้พลังโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะเพื่อน ผมว่ามันคุ้มนะ ดูก่อน แต่ว่าของผมมันน่าจะเด้งขึ้นมาสักสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนอะเนี่ยครับเพื่อนๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ตอนแรกอะพลังพลังของผมในการขุดอะ อยู่ที่สี่ สี่สิบเอ็ดล้านครับ แล้วเครื่องจริงๆสองอันเนี้ย ไออันอันอ่า sorry ครับ ไออันเนี้ยครับ พลังมันแค่ห้าแสน ห้าแสนบวกกับ ของมันอยู่ไหนนะ บวกกับเครื่องเนี่ยครับเพื่อนๆ บวกกับเนี่ยครับห้าแสนบวกกับบวกกับส่วนสองแสนห้ามันก็เข้ากับแค่ เจ็ดแสนห้าเองแต่ว่าผมได้โบนัสไง โบนัสผมเยอะมันก็เลยแบบ พลังผมก็เลย เด้งเด้งมาเป็นเอ่อ สี่สิบห้าครับเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้ผมเล่นไม่ไหวแล้วเกมถ้างั้นผมจะ ผมว่าจะทำเครื่องนี้ครับเพื่อนๆผมเห็นในตลาดมีคนขายถูก นี่ครับ เนี่ยสีม่วงโคตรถูกเลยสามสิบเจ็ดผมจะซื้อ ผมก็ต้องเอ่อแลกเหรียญก่อน แลกเหรียญตรงไหน อันนี้ไม่เอาละ ก็ สามสิบเจ็ดซื้อสักเครื่องนึง มีโซลอยู่ก็แลกไป โอเค ก็ ซื้ออันนี้เลย แล้วสองเปอร์เซ็นต์นะ ผมว่ามันถูกมากเลยนะเนี่ยผมผมได้นกแล้วเพื่อนๆได้คะแนนเลย จบแล้ว โอ้จะได้นี่อีก ก็ก็เหมือนว่าเนี่ยเครื่องนกผมได้แล้วเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดเราใส่ตอนนี้มันก็ต้องรอแป๊บนึงกว่าพลังจะขึ้นเนี่ยโบนัสผมก็เพิ่มอีกเป็นร้อยแปดสิบ ผมหาชั้นว่างก่อน ไปชั้นดีกว่าเนาะเอา เนี่ยผมมีสามสีเลยเพื่อนๆเพราะโบนัสมันจะไม่ซ้ำกันครับ แล้วผมก็ซื้อสี ม่วงอีกสองอันแล้วผมก็ทำสีทองก็น่าจะโอเคแล้ว ใช้มาก่อน มันต้องรอแป๊บนึงกว่าพลังมันจะขึ้นนะครับบางทีเราใส่เลยมันต้องรอโหลดแป๊บนึง เนี่ย ผมคิดว่าพลังผมน่าจะขึ้นอีกนะเมื่อกี้มีสี่สิบห้าใช่ไหม นี่มันขึ้นมาแค่เป็นสี่สิบหกเอง อันนี้เราได้นี่เหรอซื้ออะไรอีกดีล่ะ ได้ต้องพันห้าเนี่ยผมเสียดายผมอยากได้ ซื้ออะไรผมไปหาซื้อเครื่องตลาดถูก ไม่ซื้อไม่ได้นี่นะ พอซื้อได้ อันนี้ผมก็ยังไม่มี สองห้า โอ้ไม่พออีก ผมไม่อยากแลกนะผมเสียดาย อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ของนี้ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยยี่สิบหก น่าสนเหมือนกันนะ แต่ ไอ้เครื่องเมื่อกี้ดีกว่าหกเปอร์เซ็นต์ ชอบเหมือนกันอันนี้ อันนี้สามสิบเองเนี่ย ไม่ไหวไม่มีตังค์ต้องซื้อเครื่องถูกๆ อันนี้แปดเองเหรอ ผมว่าอันนี้ดีนะ ซื้อผสมเหรอไม่เอาดีกว่า นี่ก็ห้าสิบสามเองอันนี้เท่าไหร่สองเปอร์เซ็นต์ เราซื้อให้มันเสร็จไปเลย นี่ไงเจอละ ซื้ออันนี้แหละแล้วค่อยไปขายทีหลัง ออกไปไหนแล้ว อืม เนี่ยโคตรถูกเลยเพื่อน ซื้อไปก่อนเลยสองอัน ผมน่าจะครบแล้วมั้งพอแล้วแหละ โอ้อันนี้มันลอยไม่เอาแล้ว ผมมีสองพันสี่ผมจะซื้อเครื่องนี้ให้เพื่อนๆถึงไหมเนี่ย ให้เพื่อนๆดู สองพันสี่ โอ้ซื้อไม่ได้เปิดกล่องได้อ่ะ <coughs> เปิดดีไหมเพื่อนๆ เปิดเลย อืม พันสี่ ขายสามร้อย ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วผมซื้อแบบเละเทะหมดเลยซื้อเยอะเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาไปขาย ซื้อเพื่อทำกิจกรรมครับแล้วเราก็สามารถเอาไป วางขายในตลาดได้ เครื่องเราก็สามารถเอามา เอามาผสมกันได้ครับเพื่อนๆ เอามาคราฟอะครับ โหเครื่องนี้โคตรดีเลยว่า อ่า ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมีเหมืองส่วนตัวก็มาทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เราสามารถขุดได้ทุกเหรียญเลยครับเพื่อนๆ แล้วแต่ว่าเราอยากจะขุดเหรียญอะไร สามารถจะขุดใส่บล็อกคอยแล้วก็ใช้แลกใช้แลกมัน ผม กะถ้าเออถ้าพลังถึงสัก ไล่ห้าสิบล้านก็น่าจะพอใจแล้ว นี่มันยังไม่มันยัง ยังไม่ถึงเลยครับยังมันยังเป็นสี่สิบหกแล้ว เพราะเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งใส่เครื่องเครื่องไม่ได้ใส่ ยัดเข้าไปก่อน เดี๋ยวพลังมันก็จะขึ้นอีกครับ เพื่อนๆสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ครับ ขอบคุณครับ